เฮียฮ้อเจ้าของ RS ทุ่มซองของขวัญงานแต่งลูลู่ บอกเลยข้างในไม่ธรรมดาแน่ ซองเฮียฮ้อไม่ธรรมดาแน่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักร้องลูกทุ่งลูลู่ดวงฤดีบุญบำรุง หลังเข้าพิธีวิวาห์แฟนหนุ่มชาติสุชาติ หลังจากที่ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบเจ็ด ปี และได้มีการขอแต่งงานไปช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่ามกลางคนในวงการบันเทิง ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวอย่างคับคั่ง ต้องบอกว่าล่าสุดเฮียฮ้อเจ้าของ RS นั้นก็ได้ทุ่มซองขาวเป็นของขวัญงานแต่งงานของลูลู่อาสยามและสามี โดยงานนี้ลูลู่อาสยามนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ากราบขอบพระคุณเฮียฮ้อและซ้อค่ะสำหรับของขวัญวันแต่งงานของหนูสองคน กราบขอบพระคุณที่เมตตาและเอ็นดูลูลู่มาตลอดค่ะ บอกเลยว่าข้างในซองต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ